เฮ้ยพี่ข้างหลังข้างหลัง
โอ้ยโอ้ยตัวมันแรงจังวะ
โอ้ยโอ้ย
โอ้โอ้ โอ้
โอ้
โอ้ย
โอ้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 
ตก
โอ้ไม่ทำไมนายแย่งหิวข้าอย่างนี้
เฮ้ย
นี่ไงเก็บ3เอา ไอ้ สุดยอด
พี่มายังพี่มาเร็วๆ
พี่มาแล้วพี่มาแล้ว
กลางวงไปดี
กลางอาณาเข
โอ้
ต
skill สามคนรวดไปพี่อันตีสามคนรวด
ไม่ทำไมมึงไม่ให้ triple kill กู
ได้เยอะไม่ดี
พี่เราเก่งมาก
How you like that? How you like that? กลางอาณาเขต
ตีได้ กลางอาณาเขต ขั้นที่สอง
โอ้ไม่
โอ้ย เกือบตก พี่เราจะชนะเว้ย
โอ้เราชนะแล้วว่ะโอ้เก่งเกิน
พี่เราเก่ง โอ้ทำไมเราเก่งขนาดนี้วะพี่
อุ้ยก็เอ็มอะครับไม่พูดเยอะ ก็เอ็มอะครับ
เฮ้ย ผมโคตรเก่งเลยอะผมเป็นกินตัวสลัดไง
ไม่พูดเยอะครับผมได้เอ็มครับโอ้ แม่ขาใหญ่
ขาใหญ่เหมือนกันนะ
หมายถึงนม
ขา
โอเค
ไม่พี่
มึงไปเรื่อยขาใหญ่เดี๋ยวนี้นะไอคิว
ขาใหญ่ไม่ได้ไงวะ
ทีมต้องการความหลากหลาย
เฮ้ย ทำไมต้องบูลลี่
เกมแบบเนี้ยกดมั่วๆก็สู้ได้แล้วเว้ยเชื่อกู แค่กดมั่วๆ
แค่กดมั่วๆตีนมังกร
กูยิงไม่โดนกูยิงไม่โดนอย่าหาเล่นนะไอ้สัตว์
ตีนมังกร ตีนมังกร กาวสเมธ
เย้ ก็เก่งอะครับ
พวกพี่กันเลย
จะบอกว่าปืนเล่นยากมากคิว
ขาใหญ่ก็พอๆกันเลย
เปอร์เซ็นต์ยิงโดนอ่ะเหรอ
ศูนย์
กูกดยิงสัก10 ทีอะโดนทีนึงอะ แต่ตัวมันเท่มากถึงจะเล่นยากก็เถอะ
อะไร
กูรู้ครับว่ากูยิง ยิงแล้วยิงอีก ยิงยังไงก็ไม่โดนไอ้เหี้ย
กูเห็นมันกระโดดยิงด้วยแหละ
มันเท่มากเลยแล้วเว้ย
เล่นยาโคตรเท่
ไอ้กระโดดยิงเลยมันถึงเพิ่มเปอร์เซ็นต์โดนเยอะสุดแล้ว
มันเท่นะแต่มันกินไม่ได้
มันต้องกระโดดแล้ว skill มันจะล็อกเป้าเหมือนตัวแรกอย่างหนึ่ง
พี่มันคู่ควรไง
โอ้ไม่ มึงจะปล่อยกูอยู่คนเดียวไม่ได้เนี่ยโคตรโอ้ไม่สุดๆ
ไม่พี่ไม่ได้อยู่คนเดียวพี่ยังมีผม นี่
เราไม่โคตรเก่งเลยไม่มีใครสู้เราได้
เป็นไงล่ะขาใหญ่ ใช่พี่ เราเป็นขาใหญ่
มาทำไม มาทำไม
พี่อันติผมมาแล้ว
กลางอาณาเขต
โอ้ คุณว่ะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยจะแตก เลือด เลือดอยู่นี่
ตายไปหนึ่ง
พี่เราโคตรเก่งอะ
ใช่เราสุดยอดมาก
ไม่มีใครเก่งสู้เราได้แล้วเว้ย
โอ้โอ้ไม่ โอ้ ง่ายจังวะ
โอ้ เออพี่
ดูง่ายจังเลย
ทีมเราโคตรเก่งเลยว่ะ
ไงยังวะ
โดยเฉพาะพี่เลยเนี่ย
กูแค่ กระโดดแล้วยิงกระโดดแล้วยิง
ลองไปเล่น Assassin ดีกว่า มีซื้อตัวละครไปเลย
แม่งโคตรบางเลยตัวเนี้ย
โกดน้องอ่ะน้องโก้น้องเดลซิน
พี่จำชื่อผมไม่ได้ผมเสียใจนะ
โอ้ยพี่จำชื่อได้ทุกคนจริงๆพี่ไม่เคยเรียกชื่อผิดเลย
แต่กว่ามึงจะเรียกใครสักคนหนึ่งมึงก็ล่อให้ทุกชื่อแล้ว
เฮ้ยเรามีระเบิดด้วยไปเอาระเบิดกันดีกว่า
เท่มากคิว
ใช่แมปเดิมไหม
เท่มาก
กูปาระเบิดตูม
อีกสักกี่ตาดิพี่
ไม่รู้ฮะกำลัง
ขากรรไกร โอ๊ย
โอ้ไม่โอ้ไม่
โอ๊ย ขากรรไกร
โอ้กูยิงแรงมาก
นี่ไง
พี่
คิวโอ้โดนชุดหนึ่งเต็มเลย
อันติผมมาแล้ว อันติมาแล้ว
โอ้ไม่โอ้ไม่โอ้ไม่พี่ปิว
โอ๊ย รู้ โอ๊ยกูตาย
เฮ้ยตานี้เปียมาว่ะเฮ้ย
แรงมาก แรงมากแรงมาก
จำไว้ กลางอาณาเข
สาว assassin ulti มันมาเร็วมากพี่
ต กลางอาณาเขต
สาว assassin มันมาเร็วมากพี่ ulti
สาว assassin
นี่ไง
โอ้ย รำคาญอะไม่ชอบเลยไม่ชอบเลยสเมัใส่หน้า เฟี้ยวเฟี้ยว มั้ง
Come on baby
กูยิงไกลด้วยกูยิงไกลเหี้ย ยิงยิง
กลางอาณาเขต
Invisible
ยิงยิง
อยู่ตรงนี้ก็เอ้าทำมันลอย โอ้ มันง่ายจังวะ
เออทำไมมันง่ายอย่างวะพี่
ง่ายมากเลย
เอางี้มาพี่
ว่าไงน้องนาย
ขอจบรายการแต่เพียงเท่านี้
มัน <laughs> คิวยิงโคตรแรงเลยว่ะคิว
แต่
โคตรง่ายอ่ะ
มันมีโหมด battle royale เลย
เอ้ยลองดิไปลองกัน
จะลองเหรอ
ใช่ใช่ใช่
เอาจริง
จริง
ก็ได้ ยุงนะ เปลี่ยน
พี่เปลี่ยนเองก็ได้น้องนายออกก่อนเดี๋ยวพี่เป็นหัว
ได้พี่ ไล่ออก ไล่ออกให้หมด โอเค
โอเคพี่เชิญละ
ไหนวะเนี่ย
มันบอกว่าอะไรอ่ะ you cannot arena it อ๋อมันให้เล่นแค่คนเดียว
นี่ฮะ
โอ้ชีต
เอ้า
ไม่เหมือนบาวสตาร์เลย
กลางอาณาเขต
<laughs> เกลียดคำนี้มากเลยอ่ะ
ใน TikTok มันดังไงก็ขอหน่อย
มันไม่ได้การอาณาเขต
เอ้ยทำไมชื่อมันเท่จังวะ
ไอ
น้องน้ำเกง
มันมีแต่แท้ง
น้องน้ำแกง
กูจะเป็นมือปืนที่พิ้วที่สุด
โอ้ย มันงัดหน้าก่อนเลยอะ
ชืบอย่าคลิป
โอ้คิวกูพิ้วมากโอ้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 โดด
โอ้ไม่โอ้ไม่
โอ้ยโอ้ย
ไปมา
โอ้ไม่โอ้ไม่
โอ้ยโอ้ย โอ้ยจะแตก แม่สาวขากันไกล
กลางอาณาเขต
โอ้โดนเตะ
มันเตะแรงจังวะ
พี่ยังมีผม ใจเย็น เฮ้ยมันโอ้โห ทีเดียวล่วง
โอ้ไม่
แรงมากพี่
โอ้
เรามี
กลางอาณาเข
โอกาสจะแพ้
ต
เรามีโอกาสจะแพ้
ไม่มีเพราะพี่เก่งมากจำไว้
โอ้ย หลุดอีกแล้ว เด้งออกนอกฉาก
โอ้ไม่ทำไมพี่อยู่คนเดียว
โอเค
กูตาย
มาแล้วพี่
มันจะตายหมดแล้วมันจะตายหมดแล้ว
โอ้โห โอ้โห เอาโอ้โหแม่สาวขาใหญ่
มันจะตายหมดแล้วมาอยู่ข้างในกันเร็วๆทุกคน
อยู่ข้างในแล้วพี่ อยู่ข้างในแล้ว
กลางอาณาเขตใครบอกอยู่ข้างในว่ากูเห็นกูอยู่คนเดียวเนี่ย
เมื่อกี้มันเด้ง โอ้ย
โอ้ดูมันกล
แตก
โอ้
างอาณาเขตใส่
โห
เรากำลังแพ้
ผิวอยู่ผิวอะ
เรากำลังจะสูญเสีย โอ้ยหลุดอีกแล้ว
เอ้ ย เข้าไป
ตีโคตรแรง
กลางอาณาเขต
โคตรแรง
เอ้ย
เฮ้ยยิดเฮ้ย ยิงยิง โอ้มันเตะกูบอกว่าคิวมันเก่งมาก
โอ้ย มันกลางอาณาเขต
น้องขาใหญ่มันเก่งมาก
กลางอาณาเข
โอ้ย
คิว
ต
โอ้ย พี่เรากำลังจะตาย เรากำลังจะแพ้
โอ้ไม่ เข้าไปยึดครอง และปราบปรามมัน
<laughs> พี่เรากำลังจะสูญเสียแชมป์
ไม่เราจะไม่ยอม
มันกลางอาณาเขตรัวๆเลยพี่
กลางอาณาเข ต พี่เองน้องไม่
ไป
ย
คิว ไอ้เหี้ยตัวเตะมันโคตรโหดเลย
โอ้ยกูเล่นเบโหยอย่างงี้ดิวะ
มันกูบอกแล้วมันต้องกระโดดแล้วเตะกระโดดแล้วเตะ
เหี้ย
แอสซินเราไม่ล้วงข้ออ้าง เป็นไง
มันจะรู้ยังไงมันมีแต่แทงไอ้เหี้ย มันแทงกับไฟเตอร์รู้กันไง
เหี้ย
แม่งตัวแก้ทางกูแบบ100%
แบบ 200%
มือปืน
เกมนี้เพลินดีนะ
แต่หลังจาก มีความพ่ายแพ้เกิดขึ้น
ไม
แต่
มันจะไม่
่
ก็อย่าหาเล่นตัวปืนนะแม่งยิงไม่โดน
เปิดต่อไปแล้วพี่
แต่ถ้ายิงโดนก็เก่งใช่ไหมโอ้
อ้าวมีโอ้ กูจะยิงให้เละเป็นขี้โดนกูแน่
ตัว
เฮ้ย
เฮ้ย
จำแล้ว
ไม่กดผิด
จำอีกจำแล้ว
เออ เอ้ยอ้า
ครั้งนี้เราจะชนะ
อืม
ครั้งนี้เราจะชนะ
เอ้ย
ยิงฟรี
เอ้ย
ยิงฟรี
อย่าเฮยอย่าเฮย
ยิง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 
อย่าเฮย
ยิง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 
อย่าเฮย ไม่ยอมลงสักทีนะ
นี่เป็นไงแม่สาวขากรรไกร ไม่สิ นี่เป็นไงงับ
อย่าเฮย
อย่าเคยพี่เราเก่งมาก
อย่าเฮย
พี่เราโคตรเก่ง
อย่าเฮย
พี่เราเก่ง
อย่าเฮย เอ้ยอย่าเฮย อย่าเฮย อย่าเฮยเอาไม่ skill ไม่โดน
โอ้ยโอ้ยโอ้ยโดนกลางโอ้ย
อย่าเฮย อย่าเฮยเอ้าไม่โดนอีกแล้ว
อย่า นี่
อ๋อพอเข้าใจ skill แล้วถ้าเตะโดนมันจะรี
เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ โอ้ยพี่โอ้
อย่าเฮย
จะเฮ้ย
โอ้ไม่ skill ไม่โดนอีกแล้วเอ้ย
อย่า โอ้ยโอ้ยมึนเมาอย่าดื่มสุราแล้วของมึนเมา
โอ้ไม่ อย่าเฮย
พี่ผมมาแล้วผมมาแล้ว
เร็ว
อย่า
แรงมากยิงโคตรแรงเลย
อย่าเฮยเอา
ฟัน
นี่ไง
เราไม่แพ้แล้วเว้ยพี่เราเก่ง
โดนสตันโดนสตัน
เราเก่งมากๆ
มากๆพี่เราเก่งมาก โอ้ยโอ้ยโอ้ย เจ็บ
ทำไม อย่าเฮยอย่าเฮยอย่าเฮย
อ้ากระเด็น
อย่าเฮยอ้า
อ้าวไม่นะ มีคนตกโลกตาย
เอ้ยกูเข้าใจตัวเช่นนี้แหละสแมัช อย่าเฮย
อย่า
ไม่อย่าเฮยไม่โดน
พี่เรา กำลังจะชนะ
อย่าเฮ
เราเก่ง
ย
เราเก่งว่ะ
อย่าเฮย
พี่เราเก่ง
ไม่
พี่เราเก่งพี่เรา
อย่าเฮย
ผม
โอ้มันกลางอาณาเขตโอ้แต่เราชนะว่ะ
โอ้ยเกือบ โอ้ย เราเก่ง
เก่งมาก
โอ้
โคตรเท่
เก่ง เราเก่งโอ้
แต่หน้าเจ๊ไม่เท่เลย